หลอดอาหารอักเสบเกิดได้จากกรดไหลย้อน สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้ว ห้ามเบื่อหน้าผมนะ เอาล่ะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง โรคหลอดอาหารอักเสบ หนึ่งในโรคที่สามารถเกิดได้จากโรคกรดไหลย้อน ที่เรารู้จักกันดี โรคกรดไหลย้อนเนี่ย เป็นสาเหตุของโรคหลายโรคเหมือนกันนะครับเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราไปรู้จักกับโรคนี้กันเลยดีกว่า ไปกันเลย หลอดอาหารอักเสบ เกิดจากการอักเสบหรือการระคายเคืองของเยื่อบุภายในหลอดอาหาร ซึ่งเป็นท่อที่นำอาหารจากปากไปสู่กระเพาะอาหาร ส่งผลให้ผู้ป่วยมีปัญหาในการกลืนอาหาร เจ็บคอ และมีอาการแสบร้อนกลางอก โดยมักมีสาเหตุมาจากโรคกรดไหลย้อน ภูมิแพ้ ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิด และการติดเชื้อโรค หากผู้ป่วยไม่เข้ารับการรักษา หรือไปพบแพทย์ อาจส่งผลให้หลอดอาหารเป็นแผล หรือหลอดอาหารตีบตามมาได้ อาการของหลอดอาหารอักเสบ โดยทั่วไป ผู้ป่วยหลอดอาหารอักเสบ มักมีอาการ เช่น กลืนอาหารได้ลำบาก รู้สึกเจ็บเวลากลืนอาหาร เจ็บหน้าอกโดยเฉพาะระหว่างการรับประทานอาหาร แสบร้อนกลางอก มีน้ำรสเปรี้ยวหรือรสขมไหลย้อนขึ้นมาในปากและคอ ไอ เจ็บคอ เสียงแหบแห้ง อาเจียน ปวดท้อง ความอยากอาหารลดลง เป็นต้น ในกรณีของเด็กเล็ก อาจรับประทานอาหารได้ยากขึ้น หรือการเจริญเติบโตของร่างกายต่ำกว่าเกณฑ์ ทั้งนี้หากมีอาการหายใจไม่อิ่มหรือเจ็บหน้าอก มีอาการรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อการรับประทานอาหาร ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ไปจนถึงมีไข้ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ทำไมกรดไหลย้อนถึงเป็นสาเหตุของโรคหลอดอาหารอักเสบ กรดไหลย้อนคือภาวะที่กรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารไหลกลับมาสู่หลอดอาหารบ่อยครั้ง อันเนื่องมาจากการทำงานที่ผิดปกติของกล้ามเนื้อหูรูดบริเวณส่วนปลายของหลอดอาหาร ทำให้เกิดอาการอักเสบเรื้อรัง และการระคายเคืองหลอดอาหาร การรักษาหลอดอาหารอักเสบ การรักษาหลอดอาหารอักเสบแตกต่างกันไปตามแต่ละสาเหตุ ซึ่งหากรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดหลอดอาหารอักเสบ จะช่วยให้รักษาได้อย่างตรงจุดและหายเร็วยิ่งขึ้น โดยสาเหตุที่พบได้บ่อยดังต่อไปนี้ อาจมีวิธีการรักษาหลากหลายรูปแบบด้วยกัน หากเกิดจากกรดไหลย้อน อาจรักษาโดยปรับพฤติกรรมการทานอาหาร ใช้ยาลดกรดหรือยายับยั้งการหลั่งกรด รวมถึงการเข้ารับการผ่าตัด ในกรณีที่มีอาการรุนแรง หากเกิดจากโรคภูมิแพ้ แพทย์อาจแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการรับทานอาหารที่ก่อให้เกิดการแพ้ และใช้ยายับยั้งการหลั่งกรดในกลุ่ม proton pump inhibitor หรือยายัสเตียรอยด์ร่วมด้วย หากสาเหตุที่เกิดจากการใช้ยา อาจปรึกษาแพทย์เพื่อสอบถามวิธีการรับประทานยาที่ถูกต้องเหมาะสม อาจหยุดใช้ยา เปลี่ยนไปใช้ยาชนิดอื่น หรือดื่มน้ำตามให้มากยิ่งขึ้นเป็นต้น เป็นยังไงครับ มีหลายโรคเลยนะเนี่ย ที่เกิดจากโรคกรดไหลย้อน เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาที่ต้นเหตุนะครับ ไม่ควรละเลยโรคกรดไหลย้อนนะครับทุกคน วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ